โอ้ยนี่ก็คือแมงเจ้า อย่างนี้ห้าตัว แมงเจ้า นี่มันเข้าเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่เจ้า โอ้ย นี่อีกตัว หันเงาเงาเงา สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศทำแล้วเนาะวันนี้น้ำมาเจ้านี่ โอ้หญิงหนึ่งลองยกเพราะเรามีป่าอยู่เจ้าปลาสร้อยเข้าเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่เนาะ น่าจะปอม่วนอยู่เจ้านี่ นี่โอเคเจ้าบูเยอะมันรุ่นแต่กันเลยเจ้า ลองดู เมื่อกี้เข้าเป็นหมู่เป็นฝูงโอ้ย เจ้า สองตัวสามตัว ขำเจ้านี่เดี๋ยว ปืนตัวเนาะ ปลาสร้อยตัวมันปอใหญ่เจ้าแต่ก็เข้าเป็นฝูงอยู่ น่าจะม่วนอยู่เจ้านี่ ปลากระจกกันนะ แค่หน่อย เขย่าจนได้ดี หล่อนหลุมจอม จำตาสองเส้นนะเจ้าเนาะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยขอถ่ายรูปกัน ถ้าใส่นี่มดนี่โอเคเจ้า นี่เนาะปลาแน่นอน ปลานิ่มปอโดดเจ้านี่ มันเข้าแบบน่ารักน่ารัก เข้าแบบนิ่มๆ จะยกแบบตอนหนึ่งพอ น้ำมาพอดีก็ มีไหมมีไหม <laughs> แต่ยังอยู่ อีกา นี่ปลาเนื้อนวลเจ้า โอ้ยมาติดมุมแค่ดู 4-5 ตัว นี่ <laughs> กะ กินเข้าเป็นหมูเป็นฝูงเนี่ยเจ้า โอ้ อี ยังแควนหน่อย บะมีปลาใหญ่ปลาน้อยเข้ากระมุยกระมวนนะเจ้านี่ ถ้าปลาใหญ่เข้าซ้ำดีเนาะ โอ้ยนั่นอย่างหนึ่งเสียดายช็อตปลานวลจันทร์ เอ้ยปลายี่ซกเจ้า โอ้ผ่านไปกูละกลุ่ม เข้าจำอุ้ยมันดิ้นแหงเนาะ อย่างหนึ่งจะปล่อยมันไว้ในจำแล้วก็ทายก็ไม่ได้ มันกุ้งเจ้า หัวจำปุ๊ดกระปอมัน เลยตักเอาให้ก่อน โห โอ้ขำยังเต้านี่ จำจะปุ๊ดนะเจ้านี่อ่ะ โอ้ย นี่อีกอะ โอ้ยตะกี้นึงได้ตัวใหญ่นึงลืมถ่ายเจ้านี่ <laughs> กันมากดอวดนี่อยู่อ่ะ โอ้โหปลาอย่างนี้ ต้องใส่ปลาปี๊บเจ้านี่ ขำอย่าง จะเร็วสมัจ้า เอามันเหรอ เฮ้ย <laughs> ซ้ำฝั่งซ้ำจ่า เจ้าปลานี่ ปลาสไตเจ้านี่โอ้ ปลาสไตตัวใหญ่ขนาดเนาะ นี่เจ้า ดู แต่ว่าอย่างหนึ่งก็ได้ตัวใหญ่นะเจ้าแต่ว่าอัน อย่างหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปมันเข้าบัดนักเนาะ เข้ากับน้อยแต่ปลาน้อยเดียวเจ้า ม่วนอยู่เจ้าวันนี้ ปลาน้อยนักเนาะ ม่วนปลาสร้อยนะเจ้า อีหนึ่งบ่ลงน้ำลึกเจ้าวันนี้น้ำมาใหม่ที่มันคันเจ้า ยกเร็วก็ได้บอกว่านะ เมื่อกี้ก็ได้เป็นหมู จับช่วงมันมาเนาะ ไทยพอยาวๆไว้เจ้านี่ กลัวผาดช็อตเด็ด ช่วงระหว่างรอป่าอีก็อาจจะเมินหน่อยก็สมาภัยด้วยนะเจ้า แต่อยากให้หันช็อตเด็ดบางเตือป่ามันโดดเนาะ ถ้าหน้ามา ป่าปอนักจะอีนี่อีกหนึ่งแค่ถ่ายคลิปยาวอยู่ ถ้าป่ามาป้อหลายอีหนึ่งจะตัดเป็นช็อตเป็นช็อตเจ้า ปลากระจกก็เยอะนะฮะ โอ้ เก็บไปอย่างเงี้ยไปสิ ปลากระจกบ่เอาเจ้า โอ้ย ปลาสไตใหญ่เจ้า อีกา ปลาสร้อยหนึ่งตัว ปลาสไตนี่มีราคาเจ้านี่ ขีดละ10 บาทคน เนี่ย โอ้ยบ่ค่อยหันมันได้มีตัวใหญ่เจ้าปกติหันกับตัวน้อยเนาะ นี่ดู <laughs> ติดตักอีกหนึ่งมันตึงบ่เป็นใจ โอ้ย เอาไปยัง โอ้ยขำดู เป็นเงาเดี๋ยว เอาตั้งปืนกันเจ้า โอ้ยได้ <laughs> หันเงาลางๆ4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว เออเว้ย ตัวนี้จำรุดอีกว่านี่ เออให้อาหารก็จะเสี่ยง โอ้ยไปปุ่น2 ตัว 3 ตัวตาย ติดมุมพุ่นเฮ้ย ติดมุม3 ตัวกันเจ้า โอ้ยปลาซิวตัวใหญ่ขนาด ดูปลาซิวอะ ถ้าตัวโมอีนี่เข้าแล้วนักในหมอนเจ้านี่ เนี่ยดู ได้อยู่ได้อยู่ ตัวใหญ่อยู่เจ้า ถล่ม เฮ้ยไหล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  อาจจะมีแต่ปลาน้อยนะเจ้าวันนี้ ปลาใหญ่ทำเข้าหิน อาจจะมีแต่ปลาสร้อยเนี่ยเนาะ ตะกี้เข้าคำสองคำสามนิดนึงไม่ได้ถ่าย นี่ใส่หมูอีนี่โอเคเจ้านี่ ยกแบบต่อเนื่องบ่ มันมาเป็นฝูง โอ้ ปลาสไต นี่ตัว โอ้ข้างหนึ่งตัว เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเจ้า ปลาสไตปลาสร้อย โอ้ย ตัวนั้นหัวรุดไปละ เดี๋ยวดู นี่อีกตัว เออ <laughs> เขย่าจนได้ดี โอ้โหนี่ปลาปีกเนาะ ปลาปีกหรือตะเพียน เนี่ย โอ้ยปลาซิวสองตัวก่อน ปลาซิวขำสองตัวกันเจ้า มาก่อน โอ้โห ตัวนี้จะหลุด ยอมหล่นตัวนี้ ปุ่นแหม ยาว ดูปลาซิวอะ อีกา น่าจะมีกับปลาน้อยนะเจ้าหิมนี่ ปลาใหญ่ไทยเลาะกลาง ต้องวางมือถึงหน่อยจ้ะ โอ้โห ได้เลย นี่ นึกว่าเข้ากันนัก ใจก็ขยาย ขยายไปที่มันกรีดๆหน่อยเจ้า ตอนนี้ป่าเข้าหิมมีกับป่าน้อยเนาะ ถ้าได้ป่าตัวใหญ่ของเจ้านี่ หวังว่าจะมีป่าบัว มาเข้าของปลาบูปลาลิมเนาะ ปลาแก้ว
นี่ว่าเข้าโผล่
<laughs> ต้มสองก็ยังดี โอ้ย ปลาขาวหางแดง มันก็โห พูดมกะ กล่องตัวนี้ ป่านี่ลำเจ้านี่ ได้ตัวใหญ่หน่อยซ้ำลำ นี่เนาะ เนื้อมันมันเจ้า โอ้ย ห้อยปุ่นตัวจังเตอะ น้ำมันม่วนเข้ามาก็ดีใช่ไหม ปลาเจ้านี่ยาวจัดหลัด ปลาสร้อยเนื้อนวลนะเจ้านี่ ตัวใหญ่ ทันไหม เออ มากดกล้อง ตันสักกำ โอ้นี่ม่วนอยู่เจ้าให้ได้กับปลาสร้อยเนี่ยเนาะ นี่หนึ่งเก็บบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนเจ้า นี่จะตั้งหน้าตั้งตายกจำ เอาป่าไปขายก่อนเนาะ <laughs> จะซุ่มเงียบยกอยู่เนี่ยเจ้านี่ ถ้าเมากดกล้องมันบัดทันเจ้านี่บัดทันป่าเนาะ บัดกดก็เสียดายถ้าเกิดมันมาเป็นปุกเป็นมูจะเสียดายช็อตเด็ดเจ้า เวลาหันมันออกสักนี่อ่ะ กว่าง่ายไปกดกล้องกว่าจะยกมันบัดตันป่าเจ้า ตัวเดียวแต่ โอ้ ย ยกจำหูกี่ปีเก็บป่ายังจ้าอยู่ ตุ่มเร็วเจ้านี่ <laughs> นี่หนึ่งจะยกสองไทยหนึ่งทีเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ป่าใหญ่เจ้าถ้ามีป่าใหญ่มาให้หันให้เข้าจำพองนี่เดี๋ยวอีกหนึ่งจะถ่ายทำให้ดูไหมเนาะ ถ้ามีกับป่าซอยไม่เดี๋ยวอีกหนึ่งเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเจ้า คลิปจะเมินลำไปเนาะได้กับป่าซ้ำๆเจ้าเดี๋ยวมายกส่งท้ายด้วยกันเลย เนี่ยถ้าน้ำนิ่งๆจะมีป่าเข้ามาเจ้านี่ ถ้าน้ำตีเข้ามาเนี่ยถึงจะมีป่าเข้ามาเจ้า ไปขึ้นเลย มีไหม โอ้ยหนึ่งตัวสองตัว เจ้านี่ แค่เจ้าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศได้พอแค่นี้ก่อนเนาะ มันจะยาวลงไปเจ้า เดี๋ยวไปรุ่นดูว่า หรือจะได้ป่าใหญ่ก็ แล้วก็ รอดูผลสรุปท้ายคลิปด้วยนะเจ้าเนยวันนี้ได้ม่วนแน่เจ้า ตอนนี้น้ำป้อนไหลเจ้านี่ ได้อยู่ ปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาปกป้อม
เนี่ย1 ฟุตอ่ะ
<laughs> น้องก็เคยโดนแล้วตอนนั้นนะวากจัดหนักเหมือนกันเนาะ นี่8 ศอกแล้วปีแหละ น้องเอา7 ศอกมานะวันเนี้ย8 ศอกมันเต็มจ้องเต็มจ้องว่าเต็มกล้อง มาหันปลาที่ มาหันอัน ขาจำครบ เจ้าหันปลาลองจวนปีมันมาตัวมาพอถ้าเปิ่นมาได้ก็จะบ่ม่วนแล้วอีกหนึ่งนะ <laughs> ห้องเปิ่นมามาได้เปิ่นมาได้ป่าตัวสักเตือเจ้า เลยมาใครห้อง <laughs> วันนี้บอกเปิ่นมาพอเปิ่นจะได้ก็ ปีว่าม่วนอยู่เจ้า ตอนนี้นี่นะมีสิทธิ์ได้ปลาใหญ่นะปลาลิมปลาบุยนะปีเนาะอยู่ในโคนี่นะ
พี่ได้ตัวแล้วเราปลานี้น่ะ
กะอู้นับปุ้นมาได้เลยมีกับปลาสร้อย เริ่มจากนั่นน่ะเขาออกได้จำแล้วน่ะ เริ่มจากอนุบาลเด็กน้อยไปก่อน
นี่ พ่อมองกันมั้ง
ก็ล่มผม
หนึ่งกันมั้ง
<laughs> ป่านนี้น่ะสะเตือนยกไปจะป้นนั่น อันไอ้ก้นจำไปจะป้นน้ำแล้วมันอยู่ตรงปืนมันน่ะ2 ตัวก็น่ะวันนั้นน้องได้อ่ะ ห้อมหัน <laughs> ว่าอยู่ปืนจำ
โอ้ตัวพี่ไปจองได้เลยตัวใหญ่เด้อ
อยู่ก้นจำ กะ
ปลานี้นะ
นี่
ได้ตัว ได้ตัวกันนะ เขาวนตัวนี้นะได้ตัว
<laughs> วันน้ำแห้งนะน้องได้5 ตัวน่ะ
นี่นะ
วันตีน้องบอกคือปีมานั่นน้องได้ยี่ซกตัวอ่ะ
โอ้ก็ลงที่ลงหนุ่มเกิดนี่นะ โอ้ปันไหน ยกกำสองปันไหนดดออกจำ
เอ๊ะ
ตั้งหันตึ้งมาหาปลายังซัก
<laughs> เหมือนกันเนาะ
แอบงาม
<laughs> น้องก็ได้ยี่ซกตัวเดียวนั่นนอกนั่นก็บ่ได้สักอย่างกับปีกบ้านเหีย มันเหมือนมาเข้าละป่าใหญ่มันหล่องกัดกลางอย่าปีว่านั่นน่ะ ป่าน้อยบ่ค่อยมี หันกับป่าใหญ่เนาะ เอาแกบอุยอะหล่อปลาซิวมา
แกที่ไหนมา
ตัวเอาอย่างมาตะกี้
อาหารปลาดุก
อาหารปลาดุกนะกะอันอย่างมันจะแกบก็หันเป็นปก
แล้วมันกระตุกมามันมามันหูจักปีแล้วเหรอ
พอใกล้ๆ <laughs> ฮะออกได้จำฮะน่ะ
แน่ออกล้านแน่ แน่ออกล้านแน่ปุ้นแน่ปุ้นแน่ติดปุ้นแน่
<laughs> เนาะอุ้ยหลายตัวอยู่เจ้าเนี่ย
แน่ โอ้ยติดปุ้นก็เอาลงปุ้นเหี่ยฮัน
เอานะ
ออกไม่เป็นป่านี่รู้
มวนอยู่มวนอยู่ อีแก
ป่า
ปีปลาซิวตัวจัดใหญ่น่ะติดก้นน่ะ
พี่ขอได้กับปลาซิวพี่กับปอใจ
นั่นเนาะ <laughs> ขายกระแป้ง
ปลาซิวนะน้ำแอป
เนาะ <laughs> ไอ้เปิดมานั่งพอ ไปเอามองมาใส่เลย
กันนะ
ใส่หน้าไฟใส่แล้ววันนี้มีป่านะวันผูกจะบ่มีนะเจียน้องก็
อย่าห้องกล่องเชียร์มันไปที่อื่น มันผู้ชายมีกล่องเชียร์
<laughs> อะไรมอง
ปลาเลย ขิวน้ำไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ย พอปลาซิวติดก้นนั่นแน่ โอ้ย ซอยขวางเหี่ยวอะ ม่วนอยู่เจ้า ยังแควนหน่อย หมดห่วงไปเปาะหนึ่ง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวจวนเปิ้นมา เปิ้นได้ป๋าอย่างนึ่งก็ม่วนเจ้านี่ บ้านเปิ้นไก๋เหีย ไก๋จากบ้านหญิงนึ่งอยู่เจ้า อ้าว ลุ้น มีละ เออ ได้มันละหญิงนึ่งก็รู้ ได้กู้กำอยู่เจ้า โอเค โอเค ทันก่อ ทันก่อ ทันอยู่เจ้า อันตั๋วสองตั๋ว แต่เปิ้นได้ปลาซิวมันนะนี่เนาะ ตังน้องมันเหมือนเข้าตั๋ว แต่ตั๋วใหญ่ละนี่
ได้ปลาซิวก็ปอใจ๋อันนี้ มีเข้ากันนะนี่นะ
น้องยก 8 ศอกเมินละ โอ้ย แขนน้องชา เข้าเนื้อเข้าตั๋ว <laughs> แล้วก็ภาพ จับภาพบ่งาม กล้องมันหัน
ขว้างไง ไปเอาขว้างไง
ไปขว้างไปดีหยัง <laughs> เอาไว้หน้าป๋านักๆ ก่อน ช่วงนี้นี่พักผ่อนแขนก่อน เอา 7 ศอกยกไปก่อน บรรยากาศช่วงนี้เจ้าดู วันนี้อึมครึมอยู่ ฝนก่ำลังยั้งแต่เจ๊านี่เจ้านี่ แต่เมฆฝนก็ยังนักอยู่นะ เนาะ แต่คืนนี้ฟ้าฮ้องขนาดนักเจ้า แถวบ้านหญิงนึ่ง พายุเข้า
เออเนาะ เออ เขาก็ว่าฟ้าฮ้องมันเปิ้นว่าฟ้าฮ้องในป่าจะลงอี้นะ
เออ ก็ลงอ่ะเนี่ย
ฮ้องฟ้าคางมันจะหมดฝนแล้วป่าจะลง ก็เข้ายังหมดตะดิ
เข้าน้องพดแล้วเหรอ
เออ เจ้า เปิ้นเอาข้าวนึ่งปะกะ
ข้าวนึ่งน่ะนี่ แม่น้องใส่ แม่น้องใส่ก่อน
ไปอย่าละก้า บ่ตันละก้า ปุ้งไปจวดจวดจวด
ขล่ม นี่ เมาฝอย เออ เมาขายเห็ดลม โอเคเจ้า เก็บบรรยากาศผ่อหมออี้ก่อน ของหญิงนึ่งก็ได้กับปลาสร้อยนะเจ้านี่ ปลาใหญ่ก็บ่ได้ แต่ได้ปลาสร้อยอี้เข้ากับหมู่กับม่วนอยู่ มันเข้ามาเป๋นเตื้อเจ้า เป๋นห่า
ได้จะนักแล้วเหรอ
กั๋นนั่นเนาะ
เบาะไหลมันมาตั้งปี๋เพ่พองเนอะ
โอ้ มันตึงมา มันตึงขึ้นมา เพราะว่าป๋าเวลาน้ำบึ้งมา อย่าปี๋มันมาตังเพี้ย คะแนนมันเกิด มันลงไปหาน้องนะ <laughs> ถ้าลงไปหาน้องนี่ก็ เออ แต่ตอนนี้มันได้รุ่นป๋าใหญ่มันได้หรอ ป๋าหลิม ป๋าดุกอะ เขาจอมเบ็ดได้ป๋าดุกกั๋นเหรอ
จ้ะ เดี๋ยวก็มาหาปี้อะ
เจ้า มาดูสรุปผลงานของหญิงนึ่งเจ้า นี่ อุ้ย ม่วนหมานอยู่เจ้าวันนี้ ป๋าสร้อยนี่มีตั๋วใหญ่ตวยเนาะ วันนี้ม่วนอยู่เจ้า ล่องเป๋นฝูงเป๋นอะหยังอี้อยู่เนาะ นี่เจ้า แต่จะมีส่วนมากจะเป๋นป๋าสร้อยเนี่ยเจ้า หญิงนึ่งเลยเก็บบรรยากาศหื้อผ่อ แค่นั้นเนาะ นี่หญิงนึ่งยืนยกวันค่ำอยู่นี่ ปิ๊กมาปอแลงแล้วดู อันนี้ปลาใหญ่ก็บ่ใจ้ปลาใหญ่แต๊เจ้า นี่จะเป๋นปลาบู่เจ้า นี่เนาะ เป๋นปลาบู่ ปลาบู่ หญิงหนึ่งเลยบ่ถ่ายทำหื้อดูผ่อสักกำ มันบ่โดดเจ้า มันอยู่ในจ๋ำ มันเข้านิ่มๆ นี่เจ้า ดูปลาสร้อย มีไส้ใหญ่ไส้น้อยเจ้านี่ นี่เนาะ สูนกั๋น น่าประมาณสัก 4 โล 5 โลได้อยู่เจ้า วันนี้ หม้อแก่นใหญ่นะดู เจ้า สรุปวันนี้ม่วนหมานอยู่เจ้า ถ้าใผชอบอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อหญิงหนึ่งตวยนะเจ้าเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยเจ้า คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า ม่วนหมานขนาดวันนี้ เมาป๋าจ๋นค่ำเลยเจ้า <laughs> นี่เนาะ เต้าหู้ เต้าหู้ แหม ฮ้องมาหันเนี่ยก็ได้ อุ้ย ลึก